ผมชื่อพิเชษนะครับเป็นเจ้าของร้าน Cafeteria ครับ ร้านเปิดได้ประมาณ1ปีครับ เราก็ทำงานหลักของเราใช่ไหมครับทีนี้ก็เลยคิดว่าอยากเอาเวลาช่วงที่ว่างๆมาหารายได้เสริม จากงานหลักที่ทำอย่างเงี้ยครับส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าอาจจะชอบแบบแนวเครื่องดื่มเพราะชอบไปนั่งตามร้านคาเฟ่ทานกาแฟแล้วก็ชอบ taste เครื่องดื่มใหม่ๆอะไรเงี้ยชอบรสชาติชากาแฟเรากินรสชาติประมาณไหนเราก็จะจดจำรสชาตินั้นมาครับ เรื่องแนวคิดในการทำร้านนี่เริ่มจากที่ว่าเราขาย Delivery เนาะในหอพักที่เราเคยไปอยู่เนี่ยก็เลยคิดว่าอยากจะมาเปิดหน้าร้านเพราะว่าลูกค้าเริ่มรู้จักมากขึ้นครับก็ อันดับแรกคือชอบบ้านเก่าๆชอบบ้านไม้เก่าๆครับอยู่ในชุมชนที่โบราณโบราณเงี้ยครับอันนี้คือแนวที่ชอบเป็นกรณีพิเศษของในโดยส่วนตัวครับแล้วก็ มีคนแนะนำมาบริเวณนี้ก็เลยลองมาใน แวกนี้ดูครับตรงในซอยโรงแรมโชคสะอาด ตอนแรกตั้งใจจะเปิดเป็นร้านชานมไข่มุกใช่ไหมครับแต่ทีนี้ส่วนตัวที่ขายดีจริงๆจะเป็นกลายเป็นว่าเป็นผลไม้สมูทตี้ซะมากกว่าแล้วก็เป็นตัวชาเขียวชาไทยแล้วก็โกโก้อะไรพวกนี้ครับจะมีรสชาติ ที่ถูกปากคนในละแวกนี้ส่วนใหญ่ที่ได้รับ feedback กลับก็ตอบกลับมาโดยเฉพาะพวกผลไม้สมูทตี้นี่จะเน้นเรื่องความเข้มข้นเนื้อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆตั้งใจจะขายให้มีความหลากหลายให้ลูกค้า มีตัวเลือกหลายๆอย่างในการ เลือกทานแล้วก็ ในอนาคตอาจจะเพิ่มอาหารอะไรขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับเริ่มต้นที่ราคา30 บาทขึ้นไปครับประมาณนั้นครับกาแฟก็เริ่มประมาณเริ่มต้นที่50 บาทครับเคยมีประสบการณ์ในการอยู่ร้านกาแฟของพวกเพื่อนๆอยู่แล้วแล้วก็ ไปชิมตามที่ต่างๆแล้วก็ดูจากใน Facebook ศึกษาจากใน YouTube นี่ครับแล้วก็เอามาประยุกต์แล้วก็มันสำคัญที่ว่าเราจะเลือกวัตถุดิบอะไรมาผสมผสานมา mix กันแล้วมันได้รสชาติที่เราต้องตามที่เราต้องการครับ เรื่องน้องๆที่เข้ามาช่วยในร้านเนี่ยคือเริ่มต้นจากการที่ว่ารู้จักกันแล้วก็ น้องๆก็อยากจะมาชง ก็เลยได้แบบถือว่าเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆด้วยแล้วก็ได้สามารถช่วยกันดูแลร้านอย่างบางช่วงเวลาที่ผมไม่สามารถดูแลร้านได้น้องๆก็สามารถอยู่ได้ให้เขาสามารถที่จะคิดตัดสินใจและแก้ปัญหาด้วยตัวเองคือเป็นการให้เขาแบบ ฝึก ตัวเขาเองไปในตัวด้วยครับว่าถ้าเขาเจอสถานการณ์แบบนี้เขาจะคิดยังไงมีความรับผิดชอบมากขึ้น ตัวน้องส่วนใหญ่น้องจะอยู่ในชุมชนนี้กันเกือบหมดทั้งหมดครับแล้วก็น้องก็จะหารายได้พิเศษด้วยน้องๆก็แบบบางคนก็แบบอยากเก็บเงินเพื่อจะซื้อของเองโดยที่ไม่ต้องขอพ่อแม่อย่างเงี้ยครับก็จะเก็บเงินจากที่ร้านไป
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิรเมธพัฒนารุ่งเรืองกิจนะครับ
ครับผมเด็กชายเจษฎากรวงศรีแก้วครับ
เป็นช่วงที่ผมมาซื้อน้ำกับพี่เขาครับแล้วก็ ชวนคุยกันแล้วก็ไปออกกำลังกายครับแล้วพี่เขาก็เลยชวนมาทำดู ผมอยากหารายได้เสริมในช่วงปิดเทอมแล้วก็ช่วงวันว่างๆด้วยครับเพราะว่า ผมไม่อยากรบกวนภาระของพ่อแม่มากเพราะว่าที่บ้านก็มีภาระมากอยู่แล้ว
ก็จะหารายได้เสริมครับช่วงปิดเทอม วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับเก็บเงินซื้อของด้วยตัวเองอะครับ
ได้ประสบการณ์ในการ ความรับผิดชอบ บทบาทหน้าที่ที่เราได้รับครับผม
แล้วก็ประสบการณ์การทำเครื่องดื่มกาแฟต่างๆอะครับก็ผมก็ช่วงที่แบบว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะอยู่ครับแล้วก็ ช่วงตอนเย็นหลังเลิกเรียนผมก็ซื้อของพี่เขาอะครับ
เวลาที่พี่เขาไม่อยู่ผมก็สามารถดูแลแทนในร้านได้หมดเลยครับสามารถทำได้ทุกเมนูเลยเช่นกาแฟชาไทยหรือว่าพวกผลไม้สมูทตีครับ
ร้านตอนนี้หลักๆเซตไว้ที่ว่าเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยครับตั้งแต่ประมาณโดย8โมงเช้าหรือ9โมงนะครับเปิดปิดก็ประมาณ4ทุ่มครับผม เดลิเวอรี่ผ่านหลักๆตอนนี้ก็จะมี3ช่องทางหลักครับจะเป็นGrab LINE MAN แล้วก็ Shopee Food ครับ ที่ตั้งร้านนะครับอยู่ตรงซอยข้างโรงแรมโชคสะอาดครับอยู่ตรงข้ามกับวัดใหญ่อินทาราม ในเมืองชลเบอร์ติดต่อเบอร์088ครับ113 7850ครับผม